เช็คด่วนใครมีเครื่องหมายเศรษฐีนะครับบนฝ่ามืออยากรู้นะครับก็เข้ามาเช็คพร้อมกันได้เลยนะครับกับคลิปนี้ ก่อนเริ่มคลิปนี้นะครับผมก็ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ช่องด้วยนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ หากว่าบุคคลท่านใดนะครับที่เกิดมีสัญลักษณ์รูปดาวหรือว่าสัญลักษณ์รูปดอกจันนะครับเกิดขึ้นบนบริเวณของเนินเนปจูนนะครับ บริเวณนี้นะครับก็คือบริเวณของเนินเนปจูนนะครับ เกิดมีสัญลักษณ์รูปดาวนะครับ เกิดขึ้นบนบริเวณนี้นะครับ ก็จะบ่งบอกว่าดวงชะตาของบุคคลท่านผู้นั้นนะครับ บุคคลท่านนั้นนะครับก็จะได้รับโชคลาภเงินทองอยู่ตลอดเวลานะครับและก็จะเป็นคนที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นคนของมหาชนนะครับจะมั่งคั่งมั่งมีไปด้วยทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาลนะครับแถมท่านผู้ที่มีสัญลักษณ์รูปดาวที่บริเวณนี้นะครับ ก็ยังมักจะเป็นคนที่จะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำอีกด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งการเงินที่ดีอีกสัญลักษณ์หนึ่งนะครับสำหรับท่านผู้ที่มีสัญลักษณ์รูปดาวเกิดขึ้นบริเวณของเนินเนปจูนในลักษณะแบบนี้นะครับ และถ้าหากว่าบุคคลท่านใดนะครับที่เกิดมีสัญลักษณ์รูปวงกลมเกิดขึ้นบนบริเวณของเนินอาทิตย์นะครับหรือว่าที่ใต้นิ้วนางนะครับ บริเวณนี้ก็คือบริเวณของเนินอาทิตย์นะครับ แล้วก็เกิดมีสัญลักษณ์รูปวงกลมนะครับเกิดขึ้นบนบริเวณนี้นะครับ ก็จะแปลว่าบุคคลท่านผู้นั้นนะครับดวงชะตาของบุคคลท่านผู้นั้น ในชีวิตนะครับก็จะมีโชคลาภมีเงินมีทองไหลมาเทมานะครับจะมีเกียรติยศชื่อเสียงตำแหน่งนะครับในหน้าที่การงานที่สูงและก็จะมีเงินมีทองทั้งอสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาลนะครับนับว่าเป็นสัญลักษณ์ของการเงินและความมั่งคั่งอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับท่านผู้ที่มีสัญลักษณ์รูปวงกลมเกิดขึ้นที่บริเวณนี้นะครับ ต่อมานะครับและถ้าหากว่าบุคคลท่านใดนะครับที่เกิดมีสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมที่เกิดขึ้นบนบริเวณของเนินพุธนะครับหรือว่าที่ใต้นิ้วก้อยนะครับ บริเวณนี้นะครับก็คือบริเวณของเนินพุธนะครับแล้วก็เกิดมีสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมนะครับเกิดขึ้นบนบริเวณเนินพุธนี้นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะบ่งบอกว่าดวงชะตาของบุคคลท่านนั้นดวงชะตาของบุคคลท่านนั้นนะครับในชีวิตก็จะได้รับประสบความสำเร็จทางการค้าการขายอย่างมากนะครับจะพูดจาอะไรนะครับก็เป็นเงินเป็นทองปากจะเป็นเอกนะครับ จะร่ำรวยเงินทองเข้าขั้นเป็นมหาเศรษฐีได้เลยทีเดียวนะครับ และไม่ว่าท่านผู้ที่มีสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมเกิดขึ้นบนบริเวณนี้นะครับไม่ว่าจะทำการงานธุรกิจใดๆก็ตามนะครับก็มักจะได้รับประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะเป็นคนที่จะมีความเฉลียวฉลาดปฏิภาณไหวพริบดีก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ทางการเงินที่ดีอีกสัญลักษณ์หนึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านผู้ที่มีสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมเกิดขึ้นบนบริเวณนี้นะครับ และถ้าหากว่าบุคคลท่านใดนะครับที่เกิดมีสัญลักษณ์รูปปลาเกิดขึ้นบนบริเวณของเนินจันทร์นะครับ บริเวณนี้นะครับก็คือบริเวณของเนินจันทร์นะครับ เกิดมีสัญลักษณ์รูปปลานะครับเกิดขึ้นที่เนินจันทร์นี้นะครับเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะบ่งบอกว่าดวงชะตาของบุคคลท่านนั้น ดวงชะตาของบุคคลท่านนั้นก็จะได้รับประสบความสำเร็จอย่างสูงยิ่งนะครับทั้งในทางด้านการเงินการงานการแสดงและก็การเจรจาธุรกิจค้าขายในต่างแดนนะครับ และก็ไม่ว่าจะเดินทางไปติดต่อการงานที่ไหนนะครับก็มักจะได้รับการยอมรับความสำเร็จอยู่ตลอดนะครับ และหากท่านนั้นได้เป็นนักร้องดารานะครับก็จะได้เป็นดารานักแสดงที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลกกันเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นคนของมหาชนอย่างแท้จริงนะครับสำหรับท่านผู้ที่มีสัญลักษณ์รูปปลาเกิดขึ้นบนบริเวณนี้นะครับความหมายก็จะเปลี่ยนในลักษณะแบบนี้นะครับ สุดท้ายนะครับถ้าหากว่าบุคคลท่านใดนะครับที่เกิดมีสัญลักษณ์คล้ายๆกับก้นหอยนะครับ ที่บริเวณระหว่างเนินเสาร์แล้วก็เนินอาทิตย์นะครับ คล้ายกับก้นหอยในลักษณะแบบนี้นะครับอาจจะวาดไม่ก็สวยเท่าไหร่ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็จะบ่งบอกว่าดวงชะตาของบุคคลท่านนั้นนะครับ ท่านนั้นก็มักจะเป็นคนที่จะทำงานหลายอย่างหลายอาชีพนะครับจึงทำให้บุคคลท่านนั้นจะมีเงินมีทองไหลมาเทมาเข้ามาหลากหลายทางมากเลยทีเดียวนะครับ และไม่ว่าท่านนั้นจะทำการงานธุรกิจใดๆก็ตามนะครับก็มักจะได้รับประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมนะครับ และท่านผู้ที่มีสัญลักษณ์รูปก้นหอยเกิดขึ้นบนบริเวณนี้นะครับก็มักจะเป็นบุคคลที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังอยู่พอสมควรอีกด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จอีกสัญลักษณ์หนึ่งนะครับ ครับก็เป็นไงบ้างครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ที่มีสัญลักษณ์เหล่านี้บนฝ่ามือนะครับก็นับว่าท่านผู้ที่มีสัญลักษณ์เหล่านี้เป็นบุคคลที่โชคดีมากเลยทีเดียวนะครับ ส่วนในคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ